อ่ะโอเคฮะ รอบนี้มา hard บ้าง โอ้ ผมถอนหายใจไปสิบครั้งเลย ถือว่าอัปเดตนี้โอเคฮะ challenge ดี แต่ว่ายังไม่มีอาวุธอะไรใหม่มาก คือถ้าพวกคุณจะซื้อมาเล่นก็ก็ได้ครับผม แต่ว่ามันอาจจะยังแบบได้คอนเทนต์ไม่เต็มที่เท่าไหร่ พวกคุณจะรอไปก่อนก็ได้ รอไปก่อนจนกว่าจะมันจะมีอัปเดตพวกอุปกรณ์ปืนกับโหมดใหม่มาอีกหน่อยก็ก็ดีฮะ เพราะว่ามันจะได้แบบคุ้มคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหน่อย ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่ อืม เหมือนที่ผมซื้อมาสามร้อยมั้งไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเอาไปดูราคาอีกทีนึงแล้วกัน
The Deep Space Vanguard deploy to the planet Valaka to retake the colony and secure a foothold in the war against the bug.
โอ้โอเค Refinery
Exterminate those bugs!
โอ้ boy Exterminator Spark จัดการให้หมด อืม แตกฉานฮะ มา
H Q wants an assault and secure op, Brimstone one. We get in, secure our region, and move to the next objective in order. Let's hit 'em hard and fast.
ไปหนึ่งถอย ก่อน
Fire out.
ตอนนี้ขอจ้วงตัวเองทีนึงจ้วง เอ้าจ้วงไปติด
Look alive, Brimstone one.
อันนี้
We have incoming threats.
อ๋ออันนี้วิ่งลง เขาก่อน ผม วิ่งมาฝั่งนู้น
Mission is a go.
โอเค ผมจะได้แบบดูไปด้วยว่ามี pattern ไหนบ้าง เดี๋ยวผมทำคลิปของ area ใหม่ให้ด้วย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมทำไปควบคู่พร้อมกันเลย area เก่ากับใหม่ แต่ผมจะลองดูก่อนว่าผมจะ mark ทุกอันได้หรือเปล่านะ ผมจะลองเอาทุกคลิปของผมมานั่งดูซิว่าทั้งหมดที่ผมเคยเจอมา มันเคยมีแบบพวก orbital ที่ไหน signal booster ที่ไหนบ้าง หรือมีพวกเอ่ออะไรนะ มีพวก generator ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวผมจะ mark มาให้แล้วกัน ผมพยายามจะ mark เท่าที่ได้แล้วกัน
Good capture, Brimstone one.
อ้อยอ้อยอ้อย อ้อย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 
Next objective is now available. Rearm and move to the next objective location.
อ้อยอ้อยเยอะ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 
Fire out.
Loaded up with the payload, Vulture one on the way. Clear the drop zone.
Clear the drop zone เพื่อนแอะ
Vulture one is R T B.
ว่าแล้ว เชียว
Payload is on the deck.
ว่าแล้วเชียว ต้องมีล่วงฮะ ต้องมีล่วงสักคนหนึ่งโอเค เออผมเรียนไปผมใช้ skill ก็ได้นี่หว่า อ่าฮะ ลงล่าง อ๋อ ไปข้างใต้แพลตฟอร์มล่าง โอเค โอเค พร้อมไปดูสิ
Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers.
โอ้ boy generator โอเค ใน area นี้มี สามเครื่อง
Salvage these field power generators in this sector.
อ๋อ ล่างข้างๆ แล้วก็ข้างใต้เนาะ โอเค อ๋อข้างใต้นี้เลย โอเค เยี่ยม โอเคช่วยกันซ่อม เครื่องจะได้รันไปไว รันรันแล้ว โอเค รันครบ โอ้ my god คุณเห็นเมื่อกี้ไหมว่าผมมันวิ่งมาไวขนาดไหน ผมไม่รู้ว่ามันวิ่งมาไวขนาดนั้นฮะ โอเค มันเต็มอยู่ โอ้ boy เอาหมดโทษ ถ้ามันไม่ค่อยเกาะกลุ่มผมไม่ค่อยอยากยิง grenade เท่าไหร่
Area is secure. Good job, Brimstone one. Reload and rearm before heading out.
อ่า ไป my god อะไรวะนั่นน่ะ
Brimstone one, this is Vulture one. Payload is loaded up and en route.
ขอยืมหน่อยแล้วกัน โอเค thank you ฮะ
Stay clear of the drop zone.
ขอยืมหน่อย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไมผมใช้ skill แล้วมันผมใช้ skill ได้อีก what หรือมันรีให้เหรอ อืม น่าสนใจ โอเคเจอทุกคนเต็ม ไปคือเรียบน โอเค บนนี้ฮะ น่าจะด้านบนเลยมั้ง แต่เราจะเจออะไรวะ
Warning,
อีกแล้วเหรอ
arachnid threat has risen in severity.
generator อีกแล้วเหรอ รีบซ่อมรีบไปดีกว่า โอ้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  เฮ้ยยิง รอด
Salvageable field power generators have been detected.
ยิงลอด ขา
Move out and secure the generators.
ว้าว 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 อ๋อ เหมือนมันบั๊กหรือเปล่า ของผมมันไม่ขึ้นว่าผมนี่ได้ โอ้ย
Bleeding stopped.
จ้วงตัวเองก่อน จิ้มตัวเองก่อนแป๊บนึง มาเยอะเกิน โอ้บอย <laughs> หลังผมเพียบเลย อ่ะ อยู่บนภาคพื้นที่โดน โดนลุมตลอดเวลาจริงฮะ โอเค
Let's keep it moving.
ก็ได้รับทราบ
You're not dying on my watch.
โอ้ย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  ทันไหม หนึ่ง ศูนย์ ไม่ทันแย่จริงอ้อ
Vital signs critical.
Get off the ground, Trooper.
จ้วงเพื่อนก่อน โอเค
You don't have permission to die
จิ้มตัวเอง
Bleeding stopped.
today.
จ้วงเพื่อนแล้วจิ้มตัวเอง
A O is secure. Keep the pace, Brimstone one.
โอเคเกือบตาย
Let's reload and push forward.
โอเค
No letting up now.
อ่า ต่อไปก็ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ข้างหน้าเลย
Ark is secure. Resources are available.
โอ้
Move it, Brimstone one.
อ๋อโอเคบน แพลตฟอร์มเดิมฮะ
That base isn't gonna build itself.
นี่ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ โอ้โว้ what the
Be advised, sensors indicate arachnid threat levels have risen.
what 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 ผมเจออะไรเนี่ย
Warning,
โอ้ย
vital signs critical.
มาหนึ่งจิ้มตัวเองก่อนโอ้ยจ้วงตัวเองเกือบ
First aid administered.
เพื่อนถอยนิ่งเพื่อนถอยนิ่งมาเดี๋ยวผมจ้วงให้ผมจ้วงให้เพื่อนถอยที่นั่นแหละจิ้มว้าเต็มหน้าเลย
Brimstone one, mobile headquarters location is established. Stand by for the Ark.
ยากจริงโอ เค
E T A one minute.
thank you
This is Vulture one.
อ๋อโอ้โห อาร์ควางนี่เหรอ
I have a lock on your base location. Inbound with the payload.
อาร์ควางบนแพลตฟอร์ม
Clear the drop zone.
เยี่ยมอ่ะเยี่ยมเยี่ยมแล้วจะวางแนวป้องกันไงดีเอ่ยผมวางได้แค่แถวออกวางได้แค่รอบนี้ด้วย
Payload is on the ground. Vulture one is returning to the G U R.
อ่ะวางนี้ให้ก่อนแล้วกันอ๋อพวกเขาวางกันอย่างงี้ฮะแล้วแล้ววางอย่างงี้แล้วผมจะวางกำแพงฝั่งนี้ยังไงอะอ๋อวางได้โอเคถ้าเป็นของเมื่อก่อนที่ผมวางไม่ได้เนี่ยแย่จริงโอเคเมื่อเขาวางบนหอคอยมากกว่าเนาะดูท่าละโอเคแล้วก็ฝั่งนี้อันหนึ่งเอ่อแล้วก็อันไหนตรงไหนกันหนึ่งดีผมคิดไม่ออกคนหนึ่งวางแถวแถวนี้แล้วกันอ่ะชิดริมข้างเลยแล้วกันอันหนึ่งโอเคส่วนฝั่งนี้เป็นเกตไปแล้วปะเป็นประตูใหญ่อืมโอเคเป็นประตูใหญ่อันหนึ่งวัดคนหนึ่งทุกคนแกล้งเปิดปิด <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งอะโทษโทษ <laughs> โอเคชักขึ้นมาชักขึ้นมาโอเคโอเคเตรียมพร้อมฮะมาแล้ว
Sonar pulse looks good. Arc is green across the board.
ป้อมปืน
Expect a lot of bug resistance. Defend yourselves. Warning, arachnid threat levels have increased.
โอเค โอเคหน้าปกละ <laughs> หน้าปกคลิปใหม่สร้างหน้าปกคลิปจากโอ้โหเดี๋ยววางกันอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวคุณท่านวางกันอย่างนี้เลยเหรอวัดถอยหน่อยฮะ ความกรุณาเป็นคนถอยให้ผมนิดนึง โอ้ยโอ้โหโดนหน้าตัวเอง
Warning. The base is under attack.
ใหม่ ก้อน คุณวางกันอย่างนี้ วางสามป้อมที่เดียวกันเลยโอ้โห โอเคแล้วก็ health beacon เยี่ยมครับ โอเคขอยิงนิดนึง โดนปะโอเคโดนอยู่ เราต้อง focus fire ยิงกระบอกนี้ กระบอกนี้จะพังแล้ว โอเคพัง ว่าแล้วเชียว ไม่มีใครช่วยซ่อมฮะ โอเค อันนี้มันอับฮะมันก้มมากกว่านี้ไม่ได้
Arc is at twenty-five percent complete.
ไม่ไหว เอางี้แล้วกันผมไปคุมมุมกันก่อน ว้าวเพื่อนกระเด็นฮะ จะช่วยเพื่อนได้ปะ
Warning. The base is under attack.
ไปได้ปะวะลองดู ได้ว่าไม่ฮะ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้จริงเพื่อ
Vital signs critical.
โอ๊ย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  ติดขอบข้างเลยแย่จริงแต่ว่าไม่ฮะเมื่อกี้ไปไม่ได้ นึกว่าจะวิ่งมาหาเพื่อนได้ไม่ใช่ไปไม่ได้ฮะ แต่ว่าไม่ฮะ เพื่อนถอยหน่อยถอยหน่อยเออผมจะได้ยืนเข้าไปได้ ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันทีนึง ไม่เอาปะโทษยิงโดน ยิง ผิด
Brimstone one, hang in there. Arc data collection is reading at fifty percent.
ผมเคยชินในการกดกับการกด reload โดยใช้โดยใช้โดยใช้คลิก <laughs> ผมเคยชินไปหน่อย มาดูนึงค่อยๆยิงข้างล่าง ข้างล่างตัวเอง
The base is under attack.
ใต้เท้าตัวเองนี่เยอะมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เต็มหน้า อ๋อ โดนเต็มเลย ตอนนี้ต้องจัดการใน gunner ก่อน โอเค โดน damage จากหลายทิศทางเลยเกินเนี่ยตอนนี้ หมายก็ มันมันวิ่งเร็วมากแล้วมันมาเยอะมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าทำไมเพื่อนไปตายตรงนั้นล่ะ จะบอกตอนนั้นโดน breach หมดแล้วอะ
Arc is at seventy-five percent.
เฮ้ย
We're almost there, Brimstone one.
มันยิงต่ำกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลย grenade launcher เนี่ยเพราะผมก้มต่ำ
Warning. The base is under attack.
โอ้บอย มาแล้ว กวาดตามกำแพงก่อน โอเค โอเคตอนนี้ เอ่ออ่า ตอนนี้รีบสร้างห้องใหม่โอเค กำแพงนี่เราจะพังอีกไม่นาน โอเคปีน ไม่ก็ไม่ชิดหรอเนี่ย เฮ้ยยิงติดตาตัวเอง เอ้าขอโทษเพื่อนสร้างกำแพงบังหน้าอยู่ก็ว่าอยู่ยิงติดอะไร
The Ark has completed its data gathering cycle.
ว้าว
All troopers on the ground prepare to extract.
ว้า ว บินโอ้ What the heck is it? What ผมบินไปไหน What What
Call received. Vulture one inbound for pickup.
What <laughs> บินออกนอกแมป <laughs> โอ้ยแมปเมโลดิกเกมอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ผมโดนยิงกระเด็นออกไปดาวออกไปดาวดวงอื่นแล้วเมื่อกี้
It looks a little crowded down there.
ที่เดิม
Vulture one is inbound for extraction.
ช่วยได้ไหม ช่วยทำไม่ได้ตอนนี้ เพราะตอนนี้คือผมบาซูก้าผมพังหมดแล้ว จะช่วยได้ไหมลองดู ลองช่วยดู อยากลอง พอผมตายได้สองครั้งโนพอเป็น วิ่งละวิ่งยาว วิ่งยาวเดี๋ยววิ่งยาวถือเข็มไว้ จำเป็นก็ระเบิดลงพื้น
Death imminent. Emergency medical attention required.
จ้วงตัวเองโอเค วิ่งโอ้ยชิดเลยเลยไปเลยไปโอเคเพื่อนเพื่อนอ้าวจิ้มตัวเองก่อนไม่ไหวไม่ไหว ถอยก่อน
First aid administered.
จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้ยจ้วงตัวเองโอเค
Bleeding stopped.
มาหนึ่งมาช่วยคนนู้นได้ไหม ไหวเปล่าวะลองดูวิ่งไปวิ่งยาวหน่อย หกห้าสี่ สาม สอง หนึ่งโอ้ย
Warning, vital signs critical.
เลยไปเลย บ้าเอ้ย รอ ว้าว โอเคจิ้มช่วยเพื่อนเอ้ยโอ้
Warning,
โหโอ้โห
vital signs critical.
เขาไม่ให้ผมนี่แหละฮะเขาไม่ให้ผมช่วยเพื่อนเลย ไม่ไหว โดนลุมเยอะขนาดนี้ โอ้โหแล้วเพื่อนเพื่อนสาววิ่งออกมา เดี๋ยวเพื่อนมันช่วยไม่ได้ โอ้ my god my god my god ถอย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 เพื่อนถอย ชิดโอ้โหผมเลยป้ายแล้ว เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน จิ้มโอเค จ้วง วิ่งถอยวิ่งถอยวิ่งถอย โอ้ยผมจิ้มตัวเองก่อนจิ้มตัวเองก่อน
Stop.
ว้าวอะไรวะเนี่ยผมจิ้มตัวเอง <laughs> จิ้มตัวเอง
First aid administered.
Vulture one reporting successful pickup.
มันคืออะไรโอ้โห
We're coming home.
โอ้ my god วิ่งเข้าท่ามกลางฝูงโอ้โหเยอะมาก โอ้โห แดงเถือกเต็มไปหมด โอ้นึกว่าไม่รอดแล้วเมื่อกี้โอ้แต่มีเพื่อนคนนี้วิ่งมาช่วยผมเลยรีบวิ่งมาช่วยเขากลับ ช่วยกันเองดีมากฮะ โอ้ revive สิบเจ็ดคน revive รัวๆ <laughs> ทีทีมแพทย์ช่วยเหลือฮะ ไปก็โอเค support สิบ support รัวๆ โอเคฮะไปเดี๋ยวไปเจอกัน part ต่อไปฮะ